สวัสดีครับ สวดมนต์ครั้งที่ ห้าสิบสี่ ครับ บัดนี้เป็นการสวดมนต์ครั้งที่ ห้าสิบสี่ ตรงกับวันที่ สอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้าชื่อนายพุทธกันหา ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดจนครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์ เทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา <coughs> สมันตาจักวาเวสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนาทัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกะเอจรูเป <coughs> สิริสิขาราตเตจันเดลิเควิมาเน ทีเประเตจคาเม ทารุขหาเนเคหาวัตุมิเขเตภูมิมาจะยันตุเทวา ชลาทวิสเมยขคันทัพนาคาติทันตาสันติเก ยังมุนิวรตนังสาธุโบเมสุนันตุ <coughs> ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา <coughs> ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิยาคาถา นัตถิเมสานังอัญญัง พุทโธเมสานังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญัง ธัมโมเมสานังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญัง สังโฆเมสานังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพทา บทสวดมหากรุณา บทสวดมหากรุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหากรุณิโกนาโถหัตถายาสัพพปานีนางปุเรนตวาปรมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมหุนตุสัมภุปตวา มหากรุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานีนางปุเรนตวาปรมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมหุนตุสัมภุปตวา มหากรุณิโกนาโถสุขายาสัพพปานีนางปุเรนตวาปรมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมหุนตุสัมภุปตวา <coughs> บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุเวหติกรุตสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพหวะ อรหันเตหิสระหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิวิตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ อัตโคจตุนังสุทธาวาสกายกานังเทวานังเอตโหเสยังโคภควา สักเกสุเวหติกรุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพหวะอรหันเตหิสัตหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิวิตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ ยันนูนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถา ภเสยมติ อัตโคตาเทวตาเสทาปีนามาภรวาปุริโสสัมมันจิตังวาปาหังปสาเรยปสาริตังวา ปาหังสมิเชยาเอวเมวสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุตโคตาเทวตาภควันตังอภิวา เทตวาเอกมันตังอทังสุ เอกมะเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเก อิมังกตังอภาสีมหัสสมโยปนิสมิงเทวกายาสมคตากตมะอิมัง ธัมมาสมยังทกิตาเยวะปุริยสังคันติอัตโกปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสีตันตาภิกขโวธัมมังสุจิตัง อตุโนอุชุม อุชุมกังสุสารทีวเตตานิคาอินทวาเหตวาอินทิยาเนรคันติปันติตาติ อัตโกปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสีเชตวาคีรังเชตวาปลีคังอินทิคีรังอุจมะเมชาเตจารันติสตาวิมนาจักุมตันสุรันตาสุนคติ อัตโกปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสีเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงพายามันสังเทหังเทวกายังปริพุสันติติ อัตโกภควาภิกขุมันเตสีเยปุเยนะทิกเว ทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสานิปริตาโหติปทะ ตถาคตังทัสนายพุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปิตาอเหสุงเสธาปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิเวตาภวิสันติเสธาปิมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามามิตังกิต กิตตายิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาคาสรุกังมนสิโกโรธาปริสามิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัสสโสสุภควายทระวจะ สีโลกมนุกสามิยตภูมาทัสสิตาเยสตาคิริคาพลังมหิตตาสมาหิตาปุสุหิวาสาเรนา โลมังสาพิสัมพุโนโอทัตตมนัสสาสุทธาวปานิสมานาวิลาปิญโยปัสสุเตตวาวเนกโรตเวตโตมันตยิสัทธาโสเกสัสเนเตเทวกายาวิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะกมุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปะระหุยานังอมนุสาธรรมัทธาสนัง อาเปเกสตามัตคุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสาธรรมัตสุงอาเป เกนันตมัตคุงทิสาสัพพะภกาหงตันจะสัพพังปิญญาขิตวานจักมาตโตมันตยิสัทธาโสเกสัสเนเตเทวกายากันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามีคิราหิอนุปโสสัตตสาสาวยคาภูมิมังรตวะอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตสัสสิโนโมทมานาวิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ชาสหาสาเหมวตายคานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตสัสสิโนโมทมานาวิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สาตาคิราติสหสา ยาคานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตสัสสิโนโมทมานาวิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อิเจเตโสรสหัสสายคานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตสัสสิโนโมทมานาวิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจตายคานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตสัสสิโนโมทมานาวิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง คุมิโรราชายโกวรุลสาวิเนสนังพิญโยนังสตตสหัสสังยาคานังปยิรุปัสสติคุมิโรราชายโกโสภคาสมิติวนังปุริมันจติสังราชาตตารัตโทปัสสติคันธพนังอธิปติมหาราชาสสิโส พุทธพุทธปิตัสสะพะโมทมานาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตสัสสิโนโมทมานาวิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุโหตปัสสติกุมันตานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะพะโมทมานาหปลา อิทิมันโตชุติมันโตนมันโตสัสสิโนโมทมานาวิกามุงภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสติยคานาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะพะโมทมานาหปลา อิทิมันโตชุติมันโตนมันโตสัสสิโนโมทมานาวิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุทธปิตัสสะพะโมทมานาหปลาอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตสัสสิโนโมทมานาวิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมัติสังทตาลโททักขินานาวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรุปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมะราชาจสมันตาจตุโรทิสาทัตตัมมานาทังสุวรรณิกรุตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูน อาคูนจนิกาสทามายากุเกนดุเวเกนดุวิภูจาวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโทจากกินุขันตุนิขันตุจาวนาโทโอปมัญโยจาเทวสตุจมาตริจิตเสโนจคันทโพ นาโรราชาสโนสโภ อาคูมันจสิโขเจวะจิมบุรุสุวัจสายเตจันเจตราชาโนคัตภาสาจุภิ โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอาทาคุณวสานาคาเวสาราจากาจกากัมพทัจจราอาคูปยาคาสายติปิยมุนาทตารัถาจาอาคูนาคายาสัสสิโนเอรวันโนมะนาโคสุภคาสมิติงวนัง เยนะคะราชสาสหรันติทิพาติจาปกิวิสจักคูเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันทานาคราชานามาสีสุปันโตเขมกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิปะยันตานาคาสุปันนามรกังสุพุทังชีตาวชิราเทนาสมุสมุทุสมุทังอสุราสิตาปัตโรวัสเสเตอิทิมันโตยอิทิมันโตยาสสิโนกรกัญชาวชิมาอสุราธานาวิคสาเวปติจิสุติติจะ ปาราโทนมุจิสหสัตอัญจปริปุตตานังสเปวุเรนมกาสนัยตวะปริงเสนังลาหุกตามุปะขมุงสมโยธานิพันตันเตภิกขุนังสุปิติวนัง อาโปจะเทวปฐวีจาเตโชวายโยคทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสาสหเมตากุณากายกาอาคูเทวายาสสิโนทเสเตทาทากยาสพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโต ยาสสิโนโมทมานาบิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เวนทุจะเทวาสาลีจะอสมาจทุเวยมาจันทสุมิสาเทวาจันทปากูปุรคิตาสุริยสุวิสาเทวาสุริยภาคูปุรคิตา นักขตานิปุรคิตวะอาคูวรหกาวาสุนังวสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโททเสเตถาทากยาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมทมานาบิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง หาทาภูหาทาคูสาภูเทวาชาดามันติกาลิวะอจิกาจโลราชาจะอุมาปุปนิพาสิโนวรุณาจาธามาจาอจุตาจะอนิชกาสุเดตาอาคูอาคูวาสเนสิโนทเสเตทาทากยาสพเพนะโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมทมานาบิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สมานามหาสมานานามัสสามนุสุตมาขิตาวทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาหะ หาคูหรโยเทวาเยจะโทหิตวาสิโนปะคามหาปะคาอาคูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตถาทากยาสพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตสัสสิโนโมทมานาวิกามุงภิกขุนังสมิติมนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหโอทากยาปโมคาอาคูเทวาวิจักนา สัทธามัตตาหารกชามิสกาจายาสัสสิโนทานิยังอาคาปชุนโนโยทิสาภวิสติทัสเสเตถาทากยาสพเพนะตานิโนอิทิมันโตจุติมันโตนะวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เขมิยาดิจายามากตกาจายาสสิโนสัมพิติกาลามเสธาโชติมานาจอาสวานิมาปติโนอัตคูปนิตา สเสเตถาทากยาสพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ทัสเสเตเทวนิกายาสัพเพนะตวนิโนนามาวิเยวะคันชุงเยจันเจสัจจิสาสหะ ปุพุทธชิมังคีลังโอคะ ตินนมนาสวังทะเคโมคตรังจนังวาติตาติตังโคปาปรัตโตจะ ยุตาอิทิมโตสหตันังกุมารตุโสจะสุภคาสุมิติวนัง สาสพโพมัจโรกนังมะปมาติติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมกายโยยทัสสิโสทัสเสตาอิสระอาคูปัจเจกสวัตติโนเตสัญจะปัสสโตอาคาหาริโตริวาริโตเตจะสาเพวิกันเตสินเทเทเวตโบมะเกมารเสนาวิกันอภิกามิปัสสะกันหัสสามันทิยังเอถะพันธะพันธะทะลาเคนาพัทมุทุโว สปันสมันตาปริวาเรธามังวุกินโกจินังอิติตาถามาเสโนกนาเสนังอภิสยิ ปนินาตมหัจจะสรังกตวานเพระวังยถาภูสโคเมโคทนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุวัตติสังกุโตสยังวเสตัญจะสาพังปิญญาณวคิตวานจักขุมาตโตมันตยีสาธาโสเกสัสสยเตมาเสนาวิกันตาเตวิชานาถภิกโว เตจะอัตตปกมุงสุวาพุทธศาสาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลมันปิอชยุงสัพเพวิสังกามาพยาติตายาสสิโน โมทันติสาพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนต รัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายะ ปะระเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจโรกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงกังกาจะภูมิชัยยาสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิ ชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุรติอุรทีนาทีนาที ชัยยะชัยยะละคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนาเมวราชชะปะละ ละชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสมปีนาเคนทนาคีปีศาจปุตตากาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะบุรณมุขาสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคุรคันโทชัยยะชัยยะข้าจคนนัตตุลงสุการะภุชงเสียปยักขติปาชัยยะชัยยะบุรณมุขายาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณะสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธนีทะเลสทาชัยยาชัยยะชัยยะธนีสาตินสทาชัยยะชัยยะมังคละรัตยาโลเก ชัยยะชัยยะวุนายะเคชัยยะชัยยะระกเสสุระภุจเตชา ชัยยะชัยยะภูมิเป็นทักนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปะทวิงสาปังชัยยะชัยยะ อรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรโรรินเทวาชัยยะชัยยะโพมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรุหโควิรุปโคจันทิมาลวิ อินโทจะเวนเตโย จะกุเวโรวรุณปิจะ อาคีวายโยจะปาจุนโหกุมารโรทัตตารัตโก ทัทธารสามหาเทวาสิทธิตาปัสสาทโยอิสิโนสาวกาสปาชัยยะรามโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะสรปาโรจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสาสิริมโตยังมัสสะปาวิมโตปราชโยโคสยามนิวันเตโมทิตา ชัยยตถาโพมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตยังมัสสะปาวิมโตปราชโยโคสยามนิมันเตโมทิตา ชัยยถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสาสิริมโตยังมัสสะปาปิมโตปราชโยโคสยามมุทิมันเตโมทิตาชัยยถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตยังมัสสะจะปามิโตปราชโยโคสยามมุนิมันเตโมทิตา ชัยตถาสุปานาคนามหิเสโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตยังมัสสะจะปาปิมโตปราชโยโคสยามมุนิมันเต โมทิตาชัยตถานาคคนามหิสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตยังมัสสะจะปาปิมโตปราชโยโคสยามมุนิมันเตโมทิตาชัยตถาสพรหมคณามหิสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราลิปะลังเกสีเสปทวิปุคะเล อภิเสเกสัพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขาโนสุโมโหโตสัสสุยิตังสัพ พมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิเตปทากินาปทากินานิกตวานะลปันตเตปทากิเน เตอัตถาตตาสุขิตา วิรุหาพุทธศาสเนอโรคา สุขิตาโหทะ สหสัพเพหิยติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิกตาทีฆายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา ราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุเสนาสาสนังยากาจิปตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเลปวัสสันตุวสังวัสสาวรากาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุตัสสะพทากายสุขังจิตตสุขังรันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตติยังวิหติเชตวเนอานาคปิติกัสสะอาราเมตตะโกภควาภิกขุมันเตสิภิกขโวติ พระทันพระทันเตติเตภิกขุภควโตปัสสโสสุภควาอิตถะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวาสาธาตุธัมมหิตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขาราชาติทังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิปัสสติอุรุโรติ สัพเพสังขาราชาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวาสาธาตุธัมมหิตาธัมมนิยมตา สัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิปัสสติอุรุโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวาสาธาตุธัมมหิตาธัมมนิยมตาสัพเพธัมมาตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิปัสสติอุรุโยติ สัพเพธัมมาตาติอิธัมมโวจะภควาอัตมนา เตภิกขุภควโตภาสีตังพินันตุนติ บทสวดพระเทกตคาถา อตีตังนาวาคะเมยยานามติกังเคนะคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีคัมภีนันตังอปตัญจานาคตัง สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจายโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปตังวิทามรุขเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเจวาขีจะมาตาปังโกชยามรังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้ ใครเราจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังกลันเตนะมะเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนาใหญ่มากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหารธรรมาตาปิงอโหระตันทิตังตังเวพเทวโสติสันโตจิกเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งวันทั้งคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สังขารสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราเป็นของเราว่าตัวตนเป็นของเรา ทุอะทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยังมริตตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะพุญญสังเวช อายังกายโยจิรัง ร่างกายนี้มิตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโณ ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเทสติ จักนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทาทวายะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาจิตวานิรุญชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูสโมสุโข ความเข้าไปสงบสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วที่กำลังจะตาย ตเทวหังมริสามิ เราก็ตายเช่นนั้นเหมือนกัน นาถิเมอัตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิวเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาทวิงธานีอธิกตา ทีฆายุกาสัทธาหุนตุสัพเพ สัพเพยติกาสุขิตาหุนตุ ทุกขามุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหุนตุ ทุกขามุจจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาหุนตุ ทุกขามุจจันตุ สัพเพอายติกาสุขิตาหุนตุ ทุกขามุจจันตุ สัพเพปีศาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุ ทุกขามุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาหุนตุ ทุกขามุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาหุนตุ ทุกขามุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาหุนตุ ทุกขามุจจันตุ สัพเพสามัตตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา บทสวดปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีรูเปคะเลปุติคะเลตยิงตายิงตาธัมมสาเนนะภวันตุปุชิตาโสติงกโรนเตทะวิหารมันตะเลเทราจะมาชาวนากาจะภิกขโวสารามิกาตานาปฏิอุปสกาคามาจเตสานิคามาจะอิสรา สาปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิสันสัมภวาสังเสชาตาภุปติกานิญญานิกังธรรมวรังปจิเต สัพเพปิทุกขสกโรนตุสังขายังธาตุจิรังสตังธัมโมรัมปทาราจปุคลาสังโฆโหตุสมโควะหัตถายะจะหิตายะจะอาเมรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนบุตติงสัมปปุเนยามะธัมเมวิสิเต ปัสสนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันตุกาเลเทโวปวสตุวุธิภาวายสตานัง มิสมิทิงเนตุเมธานิงมาตาปิตาจาราชังนิจังรักขันติบุตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาวิยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปินานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังบุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิยตาหุนตุคันจิตุเทวตาคตา บทสวดสุมังคลคาถาหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหุนตุนิยนตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ ธัมมานุภาเวนะโสติหุนตุนิยนตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหุนตุนิยนตรัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจยังพลังลันตันจเตเชนะรักขัมปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจยังพลังลันตันจเตเชนะรักขัมปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจยังพลังลันตันจเตเชนะรักขัมปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจยังพลังลันตันจเตเชนะรักขัมปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจยังพลังลันตันจเตเชนะรักขัมปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจยังพลังลันตันจเตเชนะรักขัมปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจยังพลังลันตันจเตเชนะรักขัมปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจยังพลังลันตันจเตเชนะรักขัมปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจยังพลังลันตันจเตเชนะรักขัมปทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลให้แก่ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวาเจ้าทั้งหลายผู้ได้มาอนุโมทนาสาธุการในกุศลครั้งนี้โปรดประสิทธิประสาทน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวรวมถึงวัตถุมงคลที่สามสิ่งวันนี้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ
ฉีดยาก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึง